ตรวจดวงชะตาวันที่ 8-14 กุมภาพันธ์ เรื่องเด่นของท่านคืออะไรไปรับฟังกันค่ะ ระวังปากเสียงอย่าใช้อารมณ์ ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่ภพสหัชชะเป็นมหาอุดร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูถึง 2 ดวง อังคารเนี่ยสำคัญสำหรับคนพิจิกเพราะว่าเป็นดาวประจำตัว และกว่าจะเข้าสู่ภพสหัชชะเป็นมหาอุดเนี่ยใช้เวลาถึง 1 ปีครึ่งกว่าจะโคจรมาตรงนี้ ซึ่งจริงๆ ถ้าในช่วงเวลาปกติเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่โดดเด่นได้แสดงศักยภาพ ได้แสดงฝีมือเป็นที่ชื่นชมในหมู่สังคม แต่การแสดงความสามารถในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องระวังนิดนึง อาจจะมีคนไม่ชอบคุณ สิ่งที่คุณทำออกไปอาจจะไม่ได้รับการตอบรับที่ดีก็ได้ เพราะบังเอิญว่าดาวอังคารดันโคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูถึง 2 ดวง คุณคิดว่าคุณทำเต็มที่แล้ว แต่คุณอาจจะไม่เห็นความดีของคุณ งานของคุณอาจจะต้องกลับมาแก้ไข คุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกับคนรอบด้านที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มก้อน ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนร่วมงาน เหมือน เขาจะไม่ค่อยชอบเรา เพราะว่าเราอาจจะแรงก็ได้นะ เพราะอังคารจริงๆเป็นดาวธาตุลมนะคะ เป็นดาวนักรบ บางทีเราไม่รู้ตัวหรอก เพราะว่าเราก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็จะมีบุคลิกไม่เหมือนกัน แต่เราก็คิดว่าเราแมนแมนลุยๆจริงใจ จริงจังนะคะ แต่ บางคนก็อาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะคะ ทำให้เพื่อนคุณสังคมคุณในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ชอบเรา ถ้าถึงขั้นรุนแรงมันก็จะเป็นเรื่องของปากเสียง แล้วก็จะทะเลาะกันแรงด้วยนะคะ เพราะตัวคุณก็เป็นดาวธาตุลมขึ้นเป็นมหาอุด นะคะ ส่วนคู่ศัตรูของคุณก็มีถึง2ดวง คือต่างคนต่าง ไม่ลดละเลยต้องระวังเรื่องของอารมณ์แล้วกันนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่2 คุณมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในหมู่สังคมมากมายอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะได้ต้องเข้าไปทำงานหรือต้องเดินทางหรือเข้าไปสัมพันธ์กับคนมากมาย ทำให้บางทีอะค่ะ เราทำอะไรไม่ถูกใจใครทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าในช่วงสัปดาห์ที่2 อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะมีปากเสียงกับคนรอบด้านได้ง่ายนะคะ คุณก็ระมัดระวังในสิ่งที่เราพูด ทำตัวให้ซอฟต์ลง แล้วก็พยายามไม่ใช้อารมณ์หรือมีปากเสียงนะคะ เดี๋ยวดวงดาวก็จะเคลื่อนย้ายแล้วก็ออกไปเองค่ะ เรื่องของการสื่อสารจะมีดราม่า อันนี้จึงจะต้องระวังด้วย หรืออาจจะโดนแทงข้างหลังนะคะ หรือเวลาคุณเดินทางไปไหน เพราะว่าศาสตร์ช้าก็คือเรื่องของการเดินทางระยะใกล้เหมือนกันนะคะ การเดินทางระยะใกล้ของคุณอาจจะมีอุปสรรคนะ รถติด รถเสีย อยู่ดีๆก็ถูกยกเลิกนัด อะไรอย่างนี้เป็นต้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องเด่นในสัปดาห์ต่อไปในคลิปหน้า หรือฟังคลิปทำนายรายเดือนที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ